สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom Meeting ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ ในการ จัดประชุมนะคะ แบบสัมมนาใช่ไหมคะ อันดับแรกก็ต้องเข้ามาที่ Zoom นะคะเข้ามาที่ App Store นะคะ หรือว่า Play Store ก็ได้นะคะ แล้วแต่เครื่องมือถือว่าเราใช้เป็น Android หรือว่า iOS นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วให้มาพิมพ์คำว่า Zoom นะคะ ค่ะ พิมพ์แบบนี้ค่ะ Zoom Cloud Meeting ก็กดลงไปนะคะ ตัวอย่างโปรแกรมนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นโปรแกรมแอปสีฟ้าๆแล้วก็เป็นรูปกล้อง ก็ให้เราดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องแล้วก็ให้เราเปิดใช้งานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเปิดใช้งานนะคะ ทีนี้นะคะพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หน้าจอของเราค่ะก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ สังเกตนะคะ เป็นรูปกล้องนะคะ เมื่อเราใช้ก็แค่จิ้มเข้าไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมประชุม ให้กดคำว่า Join a Meeting นะคะ กดที่นี่ได้เลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วพี่บ๊วยนะคะก็จะบอกเลข ID นะคะ หรือว่ารหัสผ่านในการเข้าใช้ระบบ ก็ให้เรานะคะ Copy นะคะหรือว่าพิมพ์เลขรหัสผ่านมาใส่ตรงนี้นะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่า Join Meeting นะคะ เท่านี้นะคะ ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็เราสามารถจะประชุมได้นะคะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้คือชื่อนะคะ ดังนั้นผู้เข้าใช้งานในครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้พิมพ์ชื่อตัวเองเอาไว้ เราก็สามารถที่จะมาตั้งชื่อของเราเป็นอะไรก็ได้นะคะ เช่นพี่บ๊วยก็ตั้งชื่อว่าบ๊วยอรวรรณนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการใช้งานค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ สมาชิกก็ ที่รอเข้าประชุมอยู่นะคะ ให้รอในเรื่องของเลข ID ที่แจ้งไว้ แล้วก็มาวางที่ตำแหน่งนี้ แล้วกด Join Meeting ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ